ไขข้อข้องใจตลับหมึกที่ใช้กับปรินเตอร์ฟูจิสึรุ่น DL7600 นะครับ และรุ่น DL7600 Pro นะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ และสามารถใช้ร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นตลับหมึกสำหรับปรินเตอร์ฟูจิสึ DL7600 ธรรมดารุ่นเก่านะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูผิวเผินก็ไม่ต่างกับตัวรุ่น Pro เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะครับ 7600 Pro นะครับคือรุ่นปัจจุบันนะครับสำหรับฟูจิสึนะครับ ซึ่งถ้าดูหน้าตานะครับตัว 7600 Pro เนี่ยจุกจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับคือด้านหลังครับ สังเกตนะครับรุ่น Pro ด้านขวามือของวิดีโอตัวนี้นะครับ ที่ผมเขย่าอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีใบพัดพัดลมนะครับ สีขาวๆนะครับ ตัวนี้ของเขาจะเป็นเซ็นเซอร์เช็คตัวตลับหมึกนะครับ หากตัวนี้ไม่หมุนนะครับ เครื่องก็จะรู้ทันทีว่าตลับหมึกมีอาการติดนะครับ เครื่องก็จะไม่ปริ้นต่อนะครับ หรือมีการหมุนช้านะครับ เซ็นเซอร์ก็จะจับว่ารอบไม่ได้นะครับ ก็จะทำการเช็คไม่ผ่านเซ็นเซอร์ริบบอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอุปกรณ์สำคัญเลยนะครับ ตัวรูปคล้ายๆพัดลมสีขาวตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบครับสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างตัว Pro กับไม่ Pro นะครับ ก็คือตัวเซ็นเซอร์เช็คตลับหมึกตัวนี้นะครับ และอีกอย่างเลยนะครับ หน้าผ้าของผ้าหมึกทั้งสองรุ่นเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาหน้าผ้าจะกว้างกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Pro หน้าผ้าจะเล็กกว่านะครับ แต่สาระสำคัญก็ไม่มีผลเรื่องการใช้งานเท่าไหร่นะครับ รุ่น Pro นะครับก็สามารถใช้งานได้พอๆกับตัวรุ่นธรรมดานะครับ แต่หากเพื่อนๆมีใช้เครื่องปริ้นทั้ง 2 รุ่นนะครับ และไม่ต้องการที่จะสั่งแยกนะครับ สามารถที่จะนำตัวรุ่น Pro เนี่ยไปใช้กับตัวเครื่องปริ้นรุ่นเก่าหรือรุ่นธรรมดาได้เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นรุ่นใหม่กว่าเนี่ยสามารถไปใช้กับรุ่นเก่ากว่าได้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นตลับหมึกรุ่นเก่านะครับ ไม่สามารถไปใช้กับตัว Pro ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆมีทั้ง 2 รุ่นนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับ ผมแนะนำว่าให้สั่งเป็นตัว Pro ทีเดียวเลยจะดีกว่าครับ เพื่อนๆที่สนใจตลับหมึกที่ใช้งานกับเครื่องปรินเตอร์ Fujitsu DL7600 นะครับ รุ่น Pro หรือรุ่นธรรมดานะครับ สามารถที่จะติดต่อทุกช่องทางของซีอีโอตู๋นะครับ หรือ CS Solution Print นะครับ สามารถสอบถามการใช้งานมาได้เลยนะครับ